อืม จามจริงๆเลย
Mamma.
อืม
Mamma.
เอานมมาใส่แก้วให้แต่ละคนสิอ้วน
Alexis. Hey.
ไม่ต้องเอาใบใหญ่มาลูกเอาใบเล็กมา
Jag vill inte ha mjölk, jag gillar inte mjölk.
มุสเต
Men jag gillar vatten.
วัตตันก็วัตตัน ปั๊บไม่เห็นขอบคุณครับพี่ภูมิเลย เออ เวลาเขาบริการตัวเอง ไอ อิ่มแล้วเหรอเพชรไม่เอาอีกเหรอ
Nej, de var goda.
Nej.
Tack för maten.
นั่นไม่ใช่มอดแต่
Det var frukost, du väntade tills frukost
Tack för frukosten, du var jättegod.
อืม
för nästan 20 minuter.
Den här, det är Poms. Poms om han vill ha.
Jag har.
Egentligen är det här min. För ni har ju redan fått två. Men jag ger den här till Pom.
กินข้าวปากอยู่ปันไดว่างตั้งข้างหน้าอยู่ปันไดก็สิหวงของกินอยู่
Vill du ha Alexis? Alexis, det var egentligen min. För att det fanns bara tre muffins.
Nej.
Och då blev det där min. Och då ger jag den till Pom. Men du kan få sockerkaka. Mums, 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 mums. Här.
Axel, det var en dålig idé. Jag kommer bara smula.
แล้วไปจามใส่หน้าเขาทำไม เขาสิหนีจากเพื่อนไปเมื่อได้บัดที่นี่นะ
Alexis, kom, jag spöke.
ให้น้องกินก่อนอย่าเพิ่งกวนน้อง
Där blir det mat. Där blir det mat.
ไม่รู้เหมือนกันจะกินอะไรดีให้ทำไข่พะโล้ให้ไหม
Va?
ทำไข่พะโล้นานเจ้าของของกับของกับมี่อยู่
Vad var Kaj Ballå?
ไข่ก็คือไข่พะโล้ก็คือ พะโล้ไข่
Vad är det för något? Vad är Kaj Ballå?
ไหนของมาม่า
Vad är Kaj Ballå, mamma? Ja, vad är Kaj Ballå? Vad är Kaj Ballå?
ไข่พะโล้ก็คือไข่ที่เอามาจากไดโนเสาร์
Kom nu, Alexander.
Jag fattar inte.
Kom, Alexander. Alexander.
ไข่ ไหนไม่ถือไปไหนไหน ภูมิกับเพชร
Inte bara titta.
ภูมิกับเพชรอย่าเพิ่งไปถ้าปุ๊บปั๊บยังไม่เสร็จไม่งั้นมันตามไปกินที่ตรงโน้นนะมันแล้วก็ หก
Vi vill kolla på filmen.
ไหนต้องรอก่อนไม่งั้นปุ๊บปั๊บก็ถือไหนปั๊บ ภูมิ เพิ่นสิหอบของกินน้ำกลได้ไหนวางลงถ้าจะไปไปแต่ตัวปั๊บ
Alexis, du får inte gå med maten. Du kan
เอาก็เขา
spilla.
ก็พวกเธอไม่รอน้องอ่ะ
Alexis. Nej, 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 nej.
ไหนบ่ให้เอาจานไปกูกระถือของเอาจากจานก็ได้วะ
Alexis! Skärp dig!
โอ้ยบักเสี่ยงเหมีย
Ingen kaka.
ง <laughs> รีบกินน่ะ ฮะได้ยินนะ กระซิบอะไรกันบักอ้วนบักจอยมานี่ หืม
Okej, Axel, ska leka leka så.
Alexis, vi ska inte gå iväg. Vi ska bara åka lite flygplan.
โอ้ กินให้หมดก่อนนมด้วย มาบอกให้มากินนมให้หมดก่อนมาบอกน้องให้กินนมให้หมดก่อน
Mjölk.
บักอ้วนเบิ่งกันนะอ้วน มึง ไหนดูขาสิขาที่ว่าโดนถ้อยเสียนะลูก เป็นสีชมพูเหรอคะ
Fem.
ร่องรอยลูกผู้ชาย
Fem. Tack för att du dricker mjölken.
กินนมให้หมดก่อนถ้าจะตามเข้าไปนะลูก แม่ไม่ให้ถือของทิ้งแล้วมันก็หล่นบนพื้นแล้วใครที่เป็นคนเก็บแม่ก็เป็นคนเก็บทำความสะอาดใช่ไหม
Papp, nej!
ปั๊บมีจานอยู่งั้นก็ไม่ต้องกิน
Du spiller det! Vad Gud säger bara.
เบิงมันกวนนะ
Där har du spillt 1000 bitar på golvet.
ก็แม่บอกแล้วใช่ไหมแม่บอกพวกเธอแล้วใช่ไหม
Alexis, kom nu.
Jag måste ta dammsugaren.